เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับเนี่ยนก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  นกอะไรไม่รู้สวยมาก เมื่อกี้ลุงธีเห็นเขา มาขุดคุยแล้วก็จิกกิน แมลง บ้างไส้เดือนบ้างนะครับ โอ้โชคดีจังเลยได้เห็น นกบน อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ มาชมความน่ารักความงามของเขาพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เขาไม่กลัวคนเลยนะครับใจคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยว มีเยอะมากนะหลายตัวครับ กำลังจิกกินหนู หนูป่าครับ หนูดอย ไม่กลัวคนจริงๆเลยฮะ เฉยตุยเลย <laughs> โอเคนะครับ ให้เพื่อนๆได้มองเห็นความน่ารักนะครับ ความสวยงามของสัตว์ป่า สำหรับเช้านี้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ